ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสที่เราทำเอาไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานทำซอสสำเร็จรูปผัดผงกะหรี่แบบง่ายๆนะคะ จะผัดทะเลหรือใส่หมูไก่กุ้งปลาหมึกปูได้หมดเลยนะคะ ใช้ซอสนี้เลยสำเร็จรูปทำง่ายๆ ใครผัดก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ เพื่อที่จะได้ผัดผงกะหรี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วัตถุดิบซอสผัดผงกะหรี่สำเร็จรูปนะคะเพื่อนๆ ก็มีเท่านี้เองค่ะ หัวใจหลักก็จะเป็นผงกะหรี่นี่เอง อันต่อไปก็จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ พริกไทย น้ำพริกเผา น้ำตาล น้ำมันหอย แล้วก็อันนี้นมข้นจืด ใช้นมสดก็ได้นะคะ แต่ว่านมข้นจืดเขาจะดูมันกว่า ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เราจะนำทุกอย่างมาผสมกัน อันดับแรกเลยก็จะเป็นผงกะหรี่ น้ำตาล พริกไทย น้ำพริกเผา ใส่น้ำมันพริกเผาลงด้วยนะคะ จะได้สีสันสวยๆ แล้วก็น้ำมันหอย อันนี้ซอสปรุงรส ซอสถั่วเหลือง เพื่อนๆจะใส่ผงปรุงรส ผงคนอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่าเจ๊ปานว่าในเครื่องปรุงก็มีผงเยอะแล้วนะคะ สุดท้ายอันนี้เป็นนมข้นจืด ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คนจนทุกอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาไปประกอบอาหาร เอาไปผัดเป็น ผัดผงกะหรี่ราดข้าว หรือว่าทำเป็นจานหรู ระดับภัตตาคาร ใส่ทะเล ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก ได้เลยค่ะเพื่อนๆ สามารถต่อยอดนำไปทำขายได้เลยนะคะ บรรจุแบบร้านอาหารตามสั่ง ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ใครผัดก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใช้ไม่หมดหรือว่าทำปริมาณมากนะคะ เพื่อนๆหาขวดมาใส่ บรรจุใส่ขวด แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ ใช้ได้นานเลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับซอสผัดผงกะหรี่ของเรา ทำแบบสำเร็จรูป ใครผัดก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ พอเราจะทำผัดผงกะหรี่นะคะ จะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมู กุ้งปลาหมึก ปูนะคะ สูตรนี้จะง่ายมากเลยเพื่อนๆ ก็วัตถุดิบหลักก็จะมีเนื้อสัตว์ที่เราจะใช้ หอมใหญ่ แล้วก็ขึ้นช่ายกับต้นหอม อันนี้จะเป็นไข่หนึ่งฟอง แล้วก็เป็นน้ำซอสผงกะหรี่ที่ทำเอาไว้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆเราก็ใส่น้ำมัน ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลยค่ะ ตามด้วยหัวหอมนะคะ เนื้อไก่เริ่มสุกแล้ว เราจะปรุงรสง่ายๆด้วยซอสที่เราทำเอาไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยไข่ตอกตีให้เขาแตกเลยนะคะ ให้เป็นน้ำขลุกขลิก ผัดเลยค่ะ รับรองสูตรนี้อร่อยเลย สุดท้ายนะคะ ขึ้นช่ายต้นหอม ใส่ลงไปเลย ตอนนี้ผัดผงกะหรี่หอมมากๆเลยค่ะ ผัดผงกะหรี่ซอสสำเร็จรูปของเรา สูตรทำเองง่ายๆที่บ้าน ทำขายก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ทำซอสเอาไว้ผัดขายร้านอาหารตามสั่ง สะดวกมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ไก่ผัดผงกะหรี่ ใช้ซอสสำเร็จรูปผงกะหรี่ง่ายๆนะคะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากกดติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ